สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เป็นวันสบายๆของผมนะครับ ก็ชิลๆ แต่วันนี้เราจะมารีวิวของอย่างหนึ่ง ซึ่งของชิ้นเนี้ยผมในนามพ่อบ้านใจกล้าได้แอบภรรยาซื้อมา ตอนนี้ก็ภรรยาก็ยังไม่รู้นะครับ จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยนะครับ นี่แหละครับ คือของที่ผมสั่งออนไลน์ตอนดึกในขณะที่ภรรยาหลับส่งมาที่บ้านของผมแล้ว เรามาดูกันเลยนะครับ จะแกะสดๆกันเลยนะครับ ตัดเลย เป็นพัสดุมาจาก Big Camera นะครับ จัดส่งโดย ดี เอช แอล นะครับ ซึ่งผมสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ โอ้ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ DJI Pocket 2 นะครับ นี่นะครับ ผมซื้อมาตัวนี้เป็นแพ็กเกจของ DJI Pocket 2 Creator Combo นะครับ ผมก็บอกตามตรงเลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันใช้งานยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวแค่ตัวของมันเองก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเลยนะครับ จริงๆก็จุดประสงค์มันก็เอามาใช้งานนะครับ ก็หวังว่ามันจะสร้างคอนเทนต์ดีๆให้แก่ผู้ชมนะครับ ตัวกล่องเป็นกล่องสีขาว มีรูปตัวอุปกรณ์ตัวกล้อง แล้วก็อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับ ก่อนหน้านี้รู้สึกมันจะมีตัวแรกที่ชื่อ DJI Osmo Pocket นะครับ ซึ่งเป็นตัวตัวตัวแรกเลยนะครับ ได้ข่าวว่าเขาพัฒนามาจนเป็นตัว DJI Pocket 2 ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวที่เขาเอาข้อติของผู้ใช้งาน User ทั้งหลายเนี่ยเอามาปรับปรุงกล้องตัวนี้ ทำให้กล้องตัวนี้ผมสนใจมาก บอกเลยว่ามันน่าใช้งาน แล้วผมก็เชื่อว่ามันตอบโจทย์ผมนะครับ เรามาเปิดดูรื้อเลยแล้วกันนะฮะ ต้องเปิดด้านไหนนะ อ๋อ เปิดด้านข้างครับ เปิดด้านข้าง ก็บอกแล้วครับ ไม่เคยเปิด เปิดมา มีอันแรกเลยนะครับ ผมก็เจอกล่องตัวนี้ มันคืออะไรเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย คืออะไรครับเนี่ย มันเป็นเหมือน ขนๆนะครับ เหมือนวิกผม เหมือนขนๆ หางแมว หางหมาอะไรเงี้ยครับ วางไว้ก่อน อยู่ในกล่องแล้วเนี่ยครับ ผมมี มีหลายชิ้นเลยครับ อย่างที่สอง เป็นเลนครับ เป็นเลน นี่ เป็นเลนนี้ สวยงามดีครับ มีโลโก้ DJI งานประณีต งานบอกเลยงานประณีตนะครับ เป็นเลน นี่ครับ โอ้ อุปกรณ์แถม ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นตัวกันชื้นนะครับ ยังมีอีกครับ โอ้โห นี่ หัวเสียบของ iPhone ครับ น่าจะใช้งานกับทาง iPhone ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหัวเสียบเหมือนสายพวกเครื่องประเภทกลุ่ม Android อะครับ นี่ นี่ มีอันนึงครับ นี่ มันเป็น เนี่ยครับ เป็นปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่ม มีข้างหลังมีเชื่อมต่อ โยกได้ เออ โยกได้จริงครับ มีนี่ด้วยครับ สายชาร์จครับ สายชาร์จ สายชาร์จแปลกๆ แปลกๆดี มีด้านนี้เป็น ยู เอส บี ครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ สองหัว นี่ เป็นแบบนี้เลย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ มีที่คล้องมือ คล้องกับข้อมือนะครับ ตัวกล้องไปไหนอะ อันนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว แต่นี่ยังไม่เห็นหัวชาร์จนะครับ ในนี้ยังไม่เห็นหัวชาร์จ มีหรือเปล่า อ่า ตัวกล้องน่าอยู่ตรงนี้ครับ ตัวกล้อง ตัวกล้องขอแกะ แกะแบบปานนี้นิดนึงครับ โอ้โห เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าขนาดเล็กกระทัดรัดดีครับ จากข้อมูลนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัม ขนาดของมันเนี่ย กว้างคูณยาวแล้วอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร คูณด้วย สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ดิ คูณด้วย สามสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ สามสิบ มิลลิเมตร เป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ กว้างคูณยาวคูณหนา ทำยังไงเนี่ย เอาออกมายังไง แน่นมากเลย แน่นปึกเลย มีแผ่นเหลืองๆครับ มีแผ่นเหลืองๆบอกวิธีอยู่ ให้ดึงออก อ่า ดึงออกมา แล้ว นี่ แล้วมันออกง่ายขึ้นเลยครับ ไอ้เหลืองๆผมก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อน เจอตัวกล้องมา โอ้ สวย บอกเลยว่าสวย สวยงาม สวยงาม นี่ มีเลน เลน เลนมันครับ มีกรอบสีแดง หมุนหมุนได้ นี่ มีปุ่มกด ตรงนี้ ปุ่มเปิดปิด นี่ มีไมค์ครับ มีช่องไมค์ นี่ช่องไมค์หนึ่ง สอง สาม นี่สี่ครับ สวยมาก สวยมาก บอกก็เลยสวย นี่ขนาด ขนาดจริงๆของมัน นี่แค่นี้เอง ก็ ก็ถือว่าถือถนัดมืออยู่นะครับ ผมก็ถือถนัดมืออยู่นะครับ นี่เป็น เป็นเคสเขา เป็นเคส มันมีรูปอยู่ อันนี้มีรูปอยู่บอก น่าจะต้อง เอาเลนส์เป็นรูปเลนส์ wide angle lens ครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้คือ wide angle lens เป็นเลนส์ขยายความกว้างนะครับ ตัวนี้ที่แถมมา อ่า เก็บใส่ได้ เอ้ย เก็บได้เลยครับ ไปเลย ติด เก็บไปแล้ว เนี่ย ติดเลย ดูดี ดู ดูแบบ มันมีดีไซน์ เออ งานพวกอย่างเงี้ยผมชอบครับ งานดีไซน์ เคสเป็นเคสแข็งนะครับ ไม่ใช่เคสหนัง เป็นพลาสติกอะครับ ต่อไปนะครับ ในกล่องมีคู่มือครับ เป็นคู่มือ เป็นคู่มือเลยนะครับ นี่มีสติกเกอร์แถมด้วย สติกเกอร์ DJI นะครับ เห็นเลย ยังมีต่อนะครับในกล่องนี้ยังมีเหลือ นี่กล่องแค่นี้แต่มันใส่มันเยอะมาก มีนี่ ไอ้นี่มันคืออะไร มีช่องเสียบเหมือนที่ชาร์จ อ๋อเนี่ยครับ มันเหมือนเป็นช่องที่เอาไว้ต่อกับตัวนี้ ให้มันยาวขึ้น โดยจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อน แล้วก็เอานี้เสียบเข้าไป แล้วมันก็มีฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มขึ้นมานะครับ ไว้ต่อกับตัวกล้องนะครับ มีอะไรนะครับ นาฬิกาเหรอ ไม่ใช่ ทำยังไงอะไรเนี่ย โอ้ ดึงก็แยกออกมาครับ นี่ ดึงออกมา ที่ตูดตัวนี้ครับ มันมีตัวนี้อยู่ เห็นไหมครับ เราก็เอาตัวนี้มาเสียบ อ๋อ เป็น เป็นเหมือนที่ตั้งกล้อง ที่ตั้งกล้อง ที่ตั้งเอาไว้ถ่ายมัน เฮ้ย โอเคมากเลย เจ๋ง เจ๋ง ดีทรงดีไซน์ดีมาก ได้ลองใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีเลย นี่อะไรเนี่ย ดูแล้วเป็นเหมือนตัว เป็นตัวที่เสียบกับตัวนี้ได้เลยเนี่ย ตัวนี้ทำไงวะ เออ มัน โอ้ ง่ายมาก แค่ดึงออกมา ดึงออกมาปุ๊บ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปแทน มันเป็นแม่เหล็กอะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นแม่เหล็ก เหมือนแม่เหล็กดูดกัน ง่ายมากเลย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ผิดนะ ซวยเลยเนี่ย เพิ่งซื้อมาด้วย เออ เอ้ย ใช่ครับ เนี่ย ต่อปุ๊บ มันก็เป็นตัว ตัวสั้นๆ ถ้าเอายาว ก็ต่อไอ้นี่ออกไปอีกทีนึง แล้วก็ใส่ขาตั้ง เออ เจ๋ง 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 ดี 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดูอุปกรณ์ให้ดู อ่ะ เอาเอาออกไงวะเนี่ย ซวยละ ทำไม่เป็นละ อึ๊บ อืม นะ เดี๋ยวก่อน มาดูต่อไป นี่เป็นอะไรเนี่ย แบตเหรอ ไม่น่าใช่ เป็นเหมือนไมโครโฟนครับ เป็นเหมือนไมโครโฟน ใช่ เป็น wireless ไมโครโฟน เอาไว้นี่ นี่ นี่ ไอตัวแรกที่ผมเจอมันคือ น่าจะเป็นตัวติดอย่างนี้ ใส่วิกใส่ผมให้มัน มันเป็นตัวกันเสียงนี่เอง ไว้นี่เป็น wireless ไมโครโฟน คือเจ๋งมาก อ๋อ แล้วก็มีเป็นที่ชาร์จ หัวเดียวกันเลยครับ ยู เอส บี Type C นะฮะ โอ้ ผมบอกได้เลยว่าเป็นงานดีไซน์ที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากๆ เอามาขอดูอีกทีนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ มีเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ด้านข้าง ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ปุ่มสีแดงนะ ปุ่มสีแดงมันเป็นเหมือนปุ่ม standby ที่จะกดปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ผมว่า อ๋อ มีหัวต่อสองช่องที่ผมบอกไปตอนแรกเลยครับ ที่เป็นกล่องของกลุ่ม Android กับกลุ่ม iPhone เอาไว้เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือได้เลย นี่ เอาไว้เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือได้เลย ตามรูปภาพที่บอกเลยนี่ เอาไปเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่า ก็เช็คก่อนนะครับ มีตัวกล้อง อ่า กล้องหนึ่ง มีเคส อ่า เคสสอง ตัวสามคือขาตั้ง ขาตั้ง ตัวสี่คือตัวนี้ อ๋อ เป็น mini control stick น่าจะเอาไว้เชื่อมต่อ เป็นตัว control นะครับ ตัวห้าเป็น tripod อ๋อ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมแกะออกมาแล้วเสียบเข้าไปแล้ว เนี่ยครับ อยู่ตูด ผมยังแกะออกไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวว่ากันนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี Splitter Charge Cable ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลนเลนตัวที่เป็นเลน wide นะครับ เป็น wide angle นี่นี่เก็บกับตัวนี้เจ๋งเลยเจ๋งมากๆ อ๋อ ตัวนี้เอาไว้เก็บไอ้นี้ได้ด้วย ไว้เก็บขาตั้งกล้อง เอ้ยเด็ด เฮ้ย ดีไซน์เขาดีมาก บอกได้เลย แล้วก็มีตัวที่บอกครับ เป็นตัวสมาร์ทโฟนอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งให้มา สอง ตัวนะครับ ตัวที่เป็น Type C กับตัวที่เป็น Lightning ที่เขาบอกครับ เป็นตัวไว้สำหรับ iPhone กับ Android นะครับ ต่อมาเป็นตัว Do It All Handle อ๋อ ตัวนี้ Do It All Handle แสดงว่าตัวนี้มันทำหลายๆหน้าที่หลายๆอย่าง ฟังก์ชันหลายๆอย่างมากเลย อ๋อ มีช่องเสียบ Memory ตรงนี้นะครับ ในกล่องจะไม่มี Memory Card แถมมานะครับ เราต้องมาซื้อเองนะครับ อืม Wireless Microphone Wide Screen เป็นตัวกรองนะครับ ตัว Wireless Microphone แล้วก็ตัวนี่ครับ สายของ นี่ นี่คืออุปกรณ์ อุปกรณ์มันทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดู ไอ้เหลืองๆนี้จริงๆ ไม่ใช่อุปกรณ์มัน แค่เป็นตัวเหมือนกันเนี่ยมันบอกว่า remove before powering on อ่า ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง โอ้ ตายตายตาย เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ สิ่งที่ผมได้มาทั้งหมดนี้เจ้ากล้อง DJI Pocket 2 ตัวนี้นะครับ ผมกดสั่งซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นชุด Creator Combo นะครับ ตัวนี้นะครับ คุ้มไหม ดูน่าจะคุ้มเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แล้วก็แต่ประเด็นตอนนี้คือจะเอาไอ้นี่ออกยังไง ดึงเท่าไหร่ก็ยังดึงไม่ออก อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาวิธี เดี๋ยวผมขอไปศึกษาแล้วก็ไปสนุกกับมันก่อน แล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ในวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งอะไรต่างๆ ตามวัยรุ่นเขาพูดกันนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ รับรองครับ เดี๋ยวผมจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน แล้วพบกันนะครับ